ประสบการณ์ปฏิบัติกรรมฐาน เรื่อง ปักกลดที่ป่าช้า เรื่องเล่าจากประสบการณ์ปฏิบัติธรรมของคุณนันทโพ คุณนันทโพเล่าว่า วันนั้นมีเพื่อนสองคนมาชวนไปอยู่กลดเข้ากรรมฐานกับพระที่ป่าช้า เมื่อทราบว่าจะไปอยู่กลดในป่าช้าข้าพเจ้าก็ปฏิเสธเพราะเห็นว่าที่เช่นนั้นเป็นที่อโคจรสำหรับมนุษย์ ดินแดนแห่งป่าช้านั้นเป็นที่ฝังศพที่ตายซับตายซ้อนซากศพจมดินทับถมกันมาไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไรเศษเนื้อเศษหนังเปื่อยปะปนไปอยู่ในพื้นดินเหล่านั้นเหลือที่จะแยกออกจากกันได้ที่เช่นนั้นจึงเป็นที่อยู่ของคนที่ตายไปแล้วไม่ใช่เป็นที่อยู่ของคนที่ยังไม่ตายนี่คือเหตุผลที่ข้าพเจ้านำมาเป็นข้ออ้างในการปฏิเสธ การปฏิเสธง่ายๆเช่นนี้ทำให้เพื่อนทั้งสองคนไม่ยอมรับรู้ดันทุรังจะชวนให้ไปอยู่กลดกับพระในป่าช้าให้ได้ด้วยการรับอาสาจะหากลดให้ แม้จะปฏิเสธอย่างไรเจ้าเพื่อนทั้งสองก็ไม่ละความพยายามเพื่อนเอาความสนุกของการอยู่กลดกับพระธุดงค์มาเป็นเครื่องล่อใจให้อ่อนตาม สารพัดที่เพื่อนจะหามาเป็นข้อชักชวนสิ่งที่นำมากล่าวมีแต่เรื่องสนุกที่น่าประทับใจทั้งสิ้นเพื่อนเล่าเรื่องขำๆขันๆจากการที่เคยอยู่กลดให้ข้าพเจ้าฟัง จากการพูดขยันขยอหนักๆเข้าข้าพเจ้าก็ใจอ่อนเข้าจนได้และยอมรับที่จะไปอยู่กลดกับพระในป่าช้าตามคำชวน วันนั้นเพื่อนสองคนก็ช่วยกันหากลดให้ได้จริงๆลักษณะของกลดเป็นการทำหยาบๆใช้ไม้ไผ่เหลาทำซี่กลด ผ้าที่ทำตัวกลดนั้นไม่ใช่ผ้าสีดำที่เขาใช้กันเป็นผ้าไดดิบสีขาวในว่าพระท่านทำมาจากผ้าบังสุกุลคือผ้าที่ปิดโลงศพ ลักษณะตัวกลดเป็นการทำขึ้นใช้เองมีลักษณะเก่าคร่ำคร่าผ้าที่ใช้ทำกลดเป็นรอยเปื้อนด่างๆดวงๆเหมือนไปเปื้อนอะไรมาในทำนองนั้นซ้ำมีกลิ่นสับๆสางๆตัวมุ้งที่คลุมกลดก็ขาดเป็นรูทะลุมีให้เห็นได้ทั่วไปรูเล็กๆใหญ่ๆจะไปคุ้มมดคุ้มแมลงอะไรได้จึงบอกปฏิเสธเพื่อนไปว่ากลดอย่างนี้ไม่เอาขอให้หามาให้ใหม่เจ้าเพื่อนทั้งสองทำเฉย ไม่ยอมไปหาให้ใหม่บอกว่าค่ำแล้วมองไม่เห็นอะไรให้ใช้ไปก่อนเถอะ ข้าพเจ้าพินิจพิจารณาดูกลดแล้วก็เห็นว่านอนอยู่นอกกลดโดยไม่ใช่กลดยังจะดีเสียอีก กลดที่เพื่อนหามาให้จึงถูกวางทิ้งไว้กลางป่าช้านั้นโดยไม่ได้นำมาปักลงดิน และคิดว่าจะทิ้งไว้อย่างนั้นจะขอนอนกลางดินโดยไม่ต้องใช้กลด ตะวันบ่ายคล้อยลงไปมากแล้วพระอาจารย์ก็เดินมาตรวจตราความเป็นระเบียบเรียบร้อยพอมาถึงที่ข้าพเจ้าอยู่ท่านเห็นว่ายังไม่ได้ปักกลดท่านก็เร่งให้ปักกลดเสียให้เรียบร้อยโดยเน้นหนักในการปักกลดว่าจะปักสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ต้องดูทำเลให้เหมาะ ตรงไหนมีรูเงี้ยวรูงูอยู่ดูให้ดีอย่าได้ปักกลดตรงนั้นเพราะงูจะออกมาหากินไม่ได้เหมือนพระอาจารย์จะรู้ความคิดของข้าพเจ้าท่านบอกแล้วท่านก็ไม่ไปไหนท่านยังคงยืนคุมเชิงอยู่อย่างนั้นด้วยความเกรงใจพระอาจารย์ข้าพเจ้าจึงได้นำกลดมาปักตามที่ท่านสั่ง ตามธรรมเนียมของการปักกลดเวลาจะปักด้ามกลดลงดินก็ต้องทำการบริกรรมทุกครั้งไปพอบริกรรมแล้วก็เอาค้อนตอกลงไปบนหลักปักกลดทีหนึ่ง เมื่อเอาค้อนตอกลงไปทีหนึ่งแล้วก็บริกรรมใหม่อีกทำดังนี้ให้ครบ3 ที จะเอาค้อนตอกหลักกลดหลายทีไม่ได้อาจารย์ห้าม การปักกลดนั้นจะเอาค้อนตอกหลักกลดได้เพียง3 ทีเท่านั้นหลักแน่นไม่แน่นจะตอกหลายทีไม่ได้เด็ดขาด การตอกจึงค่อนข้างแรงด้วยความมีสมาธิจะตอกพลาดไม่ได้ หลังจากปักกลดเรียบร้อยแล้วข้าพเจ้าหันไปดูเพื่อนสองคนยังหันรีหันขวางยังไม่ได้ปักกลดข้าพเจ้าจึงให้มาปักกลดข้างๆกันเจ้าเพื่อนสองคนรู้ทันว่าข้าพเจ้ากลัวผีพากันยิ้มยิ้ม ข้าพเจ้าลองเอามือโยกดูหลักกลดเบาๆเห็นคลอนคลอนไม่แน่นเพราะดินแถบนั้นแข็งแต่เห็นว่าไม่เป็นไรเพราะยังจะโยงเชือกจากยอดกลดไปรอบๆถึง8 เส้นกลดก็จะแน่นไปเอง อาศัยการยึดของเชือกเป็นหลักเมื่อนำกลดสวมลงไปบนหลักและขึงเชือกยึดไว้ทั้ง8 ทิศแล้ว ลองโยกกลดดูก็ไม่เห็นกลดคลอนไปมาแม้จะมีพายุกลดก็ไม่สะดุ้งสะเทือนจึงรวบมุ้งกลดเข้ามาผูกไว้ที่หลัก ทำความสะอาดในบริเวณใต้ร่มกลดให้เรียบร้อยอีกทีหนึ่งหลังจากพักผ่อนได้ไม่นานความมืดก็คืบคลานมาสู่บรรยากาศตอนนั้นเริ่มโพลเพล มองดูกลดที่ปักเรียงรายกันอยู่ห่างๆเต็มป่าช้าเหมือนดอกเห็ด พอค่ำลงแสงเทียนเริ่มวับวับแวมแวมอยู่ตามกลดไปทั่วตอนแรกๆก็มองดูสวยดีพอความคิดแวบไปถึงผีใจก็วิววิวเย็นๆเหมือนมานั่งอยู่คนเดียวในกลางป่าช้าค้างคาวหลายตัวบินฉวัดเฉวียนวืดวาดพอมีให้เห็น ทำให้เพิ่มความหวาดกลัวมากขึ้นไปอีก หันไปดูเพื่อนสองคนที่มาด้วยกันเขาปักกลดชิดกันแต่อยู่ห่างจากข้าพเจ้าค่อนข้างมากข้าพเจ้าถูกทิ้งให้ปักกลดชิดกับชายป่าคืออยู่ในรอบนอกมองเห็นกอไม้ตะคุ่มตะคุ่มช่างเหมือนคนยืนอยู่อะไรอย่างนั้น ทำให้ต้องเบือนหน้าหนีหลายครั้งอดนึกตำหนิตัวเองที่ไม่น่าจะมากับเขาเลยถ้าไม่มาป่านนี้คงนอนอยู่ที่บ้านสบายไปแล้วกลิ่นสาบสาบสังสางอบอยู่ในมุ้งกลดแบบไม่ชวนให้น่าหายใจ หากเป็นกลิ่นสาบสาบสังสางตามธรรมดาก็ไม่กระไรนักถ้ากลิ่นสาบสาบสังสางนั้นมิใช่กลิ่นที่เกิดจากผ้านั้นถูกคลุมอยู่ที่โลงศพ เพราะตามธรรมดาผ้าที่นำมาทำกลดนั้นมักจะเป็นผ้าปิดโลงศพใจคิดแวบไปโน่น ข้าพเจ้าเอามือลูบไปที่ผ้าที่ปูไว้ที่พื้นเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยลูบไปรอบๆตีนมุ้งแล้วทดลองนอนดู พอเหยียดแข้งเหยียดขาได้สุดหัวยื่นมือเป็นอันใช้ได้ พลางนึกในใจว่าการบำเพ็ญกรรมฐานกลางป่ากลางดินนี่ดูออกจะลำบากจริง พลางข้าพเจ้าก็นึกไปถึงพระพุทธเจ้าท่านนั่งตากฟ้าตากฝนอยู่ที่ใต้ต้นโพคงจะลำบากกว่านี้ไม่ใช่น้อยมีทั้งยุงทั้งริ้นไม่ทราบว่าพระองค์ทนมาได้อย่างไร ความคิดเริ่มฟุ้งซ่านเรื่อยเปื่อยไปแบบเรือไม่มีหางเสือหันไปดูตามกลดต่างๆยังมีแสงไฟจากเทียนพอเห็นวับแวมอยู่ตามเดิมคิดว่าเขาเหล่านั้นป่านนี้คงบำเพ็ญสมถภาวนาจิตสงบไปหมดแล้ว แต่ข้าพเจ้ายังว้าวุ่นคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้อยู่จึงหยุดความคิดฟุ้งซ่านเริ่มเข้าที่บำเพ็ญสมถภาวนากรรมฐาน พอเริ่มหลับตายังไม่ทันจะภาวนาหรือกำหนดลมหายใจเข้าออกเลยก็ได้ยินเสียงคนไอ ดังอยู่ที่ในกลดใกล้ๆความคิดเลยแวบไปที่นั่นอีก ข้าพเจ้าเริ่มเพ่งกสิณก่อนด้วยการใช้แสงเทียนเป็นดวงกสิณ นั่งถอยหลังห่างออกมาจากแสงเทียนประมาณ1 ศอกกับ1 คืบตั้งกายให้ตรงแล้วตั้งสติอยู่ตรงหน้าบริกรรมว่าเตโชไปเรื่อยๆมือทั้งสองวางทับกันอยู่ที่หน้าตักเพ่งไปที่แสงเทียนที่ส่องสว่างอยู่ข้างหน้า ข้าพเจ้าเพ่งอยู่ครู่หนึ่งก็ต้องสะดุ้งเมื่อเห็นเงาเทียนเป็นทางยาวไปที่ตีนมุ้งคล้ายเป็นมือคนโผล่เข้ามาจับเทียนพอได้สติรู้ว่าเป็นเงาแสงเทียนใจก็สงบความตื่นเต้นลง เริ่มต้นบริกรรมใหม่ภาวนาว่าเตโชเตโชเป็นเช่นนี้ตลอดไปจนจิตสงบผ่านไปจากคณิกะสมาธิพอจะเข้าอุปจารสมาธิปรากฏว่าดวงไฟจากแสงเทียนที่เพ่งอยู่นั้นขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆดวงโตขนาดเท่าฝาบาทก็คิดว่าเลนตาปรับตัวไม่ทันก็เลยปล่อยให้ขยายโตออกไปเช่นนั้นเรื่อยๆโดยไม่ได้เฉลียวใจว่าเป็นนิมิต ดวงกสิณกว้างจากเท่าฝาบาทขยายโตเท่ากับขอบรอบนอกของพัดลมแล้วหยุดนิ่งอยู่เพียงเท่านั้นข้าพเจ้ารู้สึกเฉยๆไม่ได้นึกอะไรมากไปกว่าว่าเป็นแสงเทียนธรรมดาข้าพเจ้าหยุดบริกรรมเพ่งดูแสงเทียนเฉยอยู่ เพ่งอยู่อย่างนั้นประมาณ5 นาทีเกิดมีจุดดำๆขึ้นที่กลางวงจุดนั้นโตขนาดเท่าหัวแม่มือ มีลักษณะกลมหมุนเตี้ยวคล้ายใบพัดลมหมุนอยู่อย่างนั้นยังคิดว่าเป็นอุปทานอยู่มิได้ทำอะไรมากไปกว่าการเพ่งดูอยู่เช่นนั้น จากการเพ่งดูจุดดำๆนี้ครู่หนึ่งจุดดำๆนี้ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นเมื่อขยายโตเท่าลูกมะพร้าวก็หยุดอยู่เท่านั้นอาการที่หมุนเตี้ยวๆก็หยุดลงด้วย ข้าพเจ้าเพ่งดูอยู่อย่างสงสัยว่าทำไมจึงเกิดอุปทานได้เช่นนั้นจากดวงไฟดวงเล็กที่เกิดจากแสงเทียนทำไมโตกว้างถึงขนาดนั้นนอกจากนี้ยังเกิดจุดดำๆขึ้นมาในกลางวงได้อีกด้วย ขณะที่เพ่งอยู่นั้นจุดดำๆที่อยู่กลางวงโตเท่าลูกมะพร้าวได้ยุบตัวหายไปเอง พร้อมกับดวงกสิณที่เกิดจากแสงไฟโตเท่าขอบนอกของพัดลมก็หดตัวเล็กลงเหลือเท่าปลายเทียนตามเดิม เมื่อเป็นเช่นนี้คิดว่าการเปลี่ยนแปลงน่าจะเกิดจากการปรับตัวของเลนในลูกตามากกว่าคงไม่ใช่จากอำนาจแห่งการเพ่งกสิณ ไหนลองขยายให้โตเท่าเดิมให้ดูอีกทีสิ ข้าพเจ้าส่งกระแสจิตออกไปทันใดนั้นจากแสงเทียนเล็กๆก็ขยายขึ้นเท่าเดิมอีกจุดดำๆก็ขยายตามมาเหมือนเดิมอีก อะไรข้าพเจ้าถามตัวเองในใจ ทันใดนั้นจุดดำๆที่เกิดอยู่ตรงกลางแสงสว่างก็หมุนไปหมุนมาช้าๆเปลี่ยนจากลักษณะกลมๆธรรมดากลายเป็นหัวกะโหลกคนตากลวงโบเมื่อภาพปรากฏออกมาเช่นนี้ยังเข้าใจไปว่าเกิดจากเลนในตาเปลี่ยนแปลงอะไรทำนองนั้นยังคงเพ่งดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในขณะที่ข้าพเจ้ายังงงอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ได้ยินเสียงดังเอะอะมาจากกลดคุณวิชาญกับคุณณัฐดิตเพื่อนทั้งสองคนที่มาด้วยกันคล้ายมีอะไรเกิดขึ้นสมาธิที่เกิดขึ้นเลยถอนออก คุณวิชาญกับคุณณัฐดิตพากันเดินตรงมาหาข้าพเจ้าที่กลดแล้วคุณณัฐดิตก็เปิดมุ้งกลดเข้ามาหาข้าพเจ้าบอกว่าขออาศัยนอนในกลดด้วยที่กลดมีมดง่ามขึ้นเต็มเลยคุณณัฐดิตเปิดมุ้งเข้ามาแล้ว แต่คุณวิชาญเปิดมุ้งเข้ามาแค่คอเฉยอยู่ เกิดอะไรขึ้นข้าพเจ้าถามคนทั้งสองไม่ตอบได้แต่เอามือปัดตามเนื้อตามตัวไปมาอยู่จนต้องถามซ้ำสอง มดง่ามมันขึ้นในกลดคุณวิชาญก่อนคุณณัฐดิตบอก มดง่ามขึ้นทำไมไม่ย้ายกลดหนีล่ะข้าพเจ้าว่า ยังไม่ทันมีใครตอบหรือพูดอย่างไรก็ได้ยินเสียงห้าวๆดังออกมาจากกลดที่อยู่ใกล้ๆว่า อย่าย้ายกลดนะย้ายไม่ได้จะย้ายได้ก็ต่อเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นเสียก่อน ไม่เป็นไรหรอกครับเดินหงายๆอย่างนี้ก็ย้ายได้ข้าพเจ้าบอก ไม่ได้อย่าย้ายไม่มีใครเขาย้ายในเวลากลางคืน เสียงนั้นดังมาจากที่เก่าอีกพร้อมกับเจ้าของเสียงที่พูดคลานต้วมเตี้ยมเปิดมุ้งกลดเข้ามาหาข้าพเจ้า คนผู้นี้ก็คือลุงจันนั่นเองลุงจันมีทีท่าจะหวาดหวาดพลางกล่าวว่า ไม่มีใครเขาย้ายกลดกันในเวลากลางคืนโบราณห้ามเพราะจะเกิดอันตราย มันเกิดอะไรขึ้นล่ะลุงจันถาม มดง่ามขึ้นกัดพวกสองคนนี้ข้าพเจ้าบอกลุงจัน ข้าพเจ้าเพิ่งรู้จักกับลุงจันในวันนี้เองรู้สึกว่าแกห่วงใยอุตส่าห์เข้ามาบอกถึงในมุ้ง ลุงจันพูดในเชิงวิตกว่าที่หน้าที่หลังมีอะไรอย่าออกมานอกกลดอาจจะเกิดอันตรายได้เพราะลางร้ายมันบอกเมื่อลุงจันกล่าวดังนี้คนวิชาญกับคนณัฐดิษฐ์ต่างหันหน้าไปมองตากันเพราะพวกเราสามคนเป็นนักกรรมฐานสมัครเล่นเป็นนักกรรมฐานมือใหม่ไม่รู้อะไรมากนัก เรายังไม่ได้พูดอะไรกันต่อก็ได้ยินเสียงคนณัฐดิษฐ์ส่งเสียงเอะอะขึ้นมาว่า โน่นมดงามตามมาอีกแล้ว จริงด้วยมดงามชักแถวเดินกันมาเป็นฝูงเลยมันชักแถวเข้ามาทางตีนมุ้งเดินเข้ามาทางพวกเรา ที่นี่ก็มีลุงจันพูดพร้อมกับเอาผ้าขาวม้าปัดไปมาข้าพเจ้าหันไปหันมามองไปที่ขอบตีนมุ้งเห็นมดงามขึ้นไปไต่ยัวเยี้ยเต็มไปหมด มันพากันไต่ไปกระทั่งหลังกลดที่หลังกลดนี่ก็มี ลุงจันว่าเพราะแกเอามือไปจับหลังกลดเข้า ไม่ว่าที่ไหนก็มีแต่มดงามทั้งนั้นเต็มไปทั้งพื้นข้าพเจ้าทำท่าจะเปิดมุ้งออกไปข้างนอกลุงจันแกฉุดข้อมือเอาไว้บอกว่าอย่าออกไป ทำให้นึกขึ้นมาได้ถึงคำที่แกว่าจะเกิดอันตราย จากเสียงเอะอะกันนี้เองได้ยินไปถึงพระอาจารย์ท่านเดินมาหาพวกเราที่กลด มดงามขึ้นหรือ เสียงพระอาจารย์ถามครับ เราตอบพร้อมกันทั้งสี่คนรวมทั้งลุงจันทร์ด้วย พระอาจารย์นิ่งอยู่ครู่เดียวแล้วก็บอกว่า กลับไปเข้ากลดได้ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรครับที่นี่ก็มีเต็มไปหมดเลยคุณวิชาญบอก ไหนมีที่ไหนไม่มีแล้วพระอาจารย์ว่า ข้าพเจ้ากำลังจะบอกว่าในมุ้งนี่ก็มีแต่เมื่อมองดูรอบๆอีกทีกลับปรากฏว่าไม่มีอย่างว่ามดง่ามหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ รุ่งขึ้นพระอาจารย์มาหาพวกเราแต่เช้าไต่ถามว่าไปทำอะไรเข้า มดง่ามจึงขึ้นกลดเอาเช่นนี้ข้าพเจ้าบอกว่า มดง่ามมันขึ้นกลดสองคนนั้นก่อนแล้วมาขึ้นที่กลดข้าพเจ้าภายหลัง แล้วพวกสองคนนั่นไปทำอะไรกันมดง่ามจึงขึ้น ผมไม่ได้ทำอะไรครับมันขึ้นที่กลดคุณวิชาญก่อนคุณณัฐดิษฐ์บอก วิชาญไปทำอะไรมาพระอาจารย์ถาม มันขึ้นของมันเองครับคุณวิชาญว่า พระอาจารย์ชี้มือมาที่คุณวิชาญพลางพูดว่า นี่คงไปยุ่งกับผู้หญิงเข้าละสิ พวกเราต่างมองดูตากันเพราะไม่เข้าใจ การออกธุดงค์เขาห้ามไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงหากไปยุ่งกับผู้หญิงเข้ามดง่ามจะขึ้นทันทีจำไว้ พระอาจารย์พูดพร้อมกับชี้มือไปที่คุณวิชาญ ใช่เมื่อวานนี้คุณวิชาญไปยุ่งกับผู้หญิง คุณณัฐดิษฐ์บอก ฮ่าไม่ได้ยุ่งคุณวิชาญเถียง ไม่ได้ยุ่งอย่างไรคุณชวนผู้หญิงมาปักกลดข้างๆกันถ้ากลัวผีหลอกลืมแล้วหรือ คุณณัฐดิษฐ์ยืนยัน เรื่องผู้หญิงนี่การออกธุดงค์เขาถือไปพูดจริงก็ไม่ได้พูดเล่นก็ไม่ได้พระอาจารย์ว่าคุณวิชาญเอามือเกาศีรษะแกรกๆแบบงงๆถ้ามดง่ามขึ้นหนีไปถึงไหนมันก็จะตามไปถึงนั่นหนีอย่างไรก็หนีไม่พ้นพระอาจารย์ว่าอีก ข้าพเจ้าเพิ่งรู้จากพระอาจารย์ในวันนี้เองว่าถ้าออกธุดงค์แล้วหากไปยุ่งกับผู้หญิงเข้ามันจะเป็นดังนี้เสมอ ต้องให้ท่านมาทำพิธีให้มดง่ามจึงจะหนีไปและอีกอย่างหนึ่งในยามค่ำคืนเมื่อเข้าไปอยู่ในกลดแล้วห้ามออกมานอกกลดอย่างเด็ดขาด เพราะจะได้รับอันตรายจากภัยที่เกิดจากอำนาจภูตผีปีศาจได้การอยู่ภายในกลดนั้นมีอำนาจคุ้มครองจากอำนาจแห่งการบริกรรมขณะที่เราปักกลดปีศาจร้ายใดๆเข้าไปบริเวณกลดไม่ได้ เพราะคุณวิชาญไปหยอกล้อนักปฏิบัติธรรมหญิงเข้าไปกระเซ้าเล่นๆมดง่ามมันตามติดไม่ลดละ คุณวิชาญหนีไปเข้ากลดคุณณัฐดิษฐ์มดง่ามมันก็ตามไปเข้ากลดคุณณัฐดิษฐ์ด้วยคุณวิชาญหนีไปเข้ากลดข้าพเจ้ามดง่ามมันก็ตามไปที่นั่นด้วย ถ้ามดง่ามไม่ไปเข้ากลดในวันนั้น นิมิตที่เกิดกับข้าพเจ้าในขณะเพ่งดวงกสิณอยู่นั้นคงจะได้ความรู้จากนิมิตนั้นไม่มากก็น้อย แต่มดง่ามมันชิงเข้าไปในกลดคุณวิชาญกับคุณณัฐดิษฐ์เสียก่อนเลยหมดโอกาสที่จะได้รับความรู้จากนิมิตนั้นอย่างน่าเสียดายคิดว่าโอกาสที่จะพบนิมิตในลักษณะนั้นคงจะมีโอกาสน้อยมาก มดง่ามที่ขึ้นในกลดวันนั้นกัดเจ็บเหลือที่จะประมาณทำให้คุณณัฐดิษฐ์กับข้าพเจ้าที่ไม่มีส่วนรู้เห็นพลอยให้ต้องถูกมดง่ามกัดไปด้วยนี่คือสิ่งที่เป็นบทเรียนที่ผู้ปฏิบัติธุดงค์พึงระวังอย่าให้เกิดในลักษณะนี้ได้มดง่ามที่เกิดจากเหตุการณ์นี้กัดเจ็บนักไม่เหมือนมดง่ามธรรมดาเสียด้วย